ตอนนี้พวกเราทั้งหมดของทีมไดเม่ได้มาเผชิญอยู่ที่เซียงเพียวปั๊มแท็กที่เขาใหญ่นะครับผม เราจะมาขับรถดริฟสุดโหดที่ทางคือ เล่นโคตรยาก
โอ้โห มันยากเกินไปไหมดูค่ะ
แบบโอ้กรึบ
ขอโทษนะ อันนี้เขามีไว้เล่นอะไรวะ
สกีสกี
สเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ดกับพวกจักรยาน extreme
วันนี้เราเหมาสนามเว้ย ใครเข้ามาในร้าน
คืออย่างนี้เลยอ่ะ
ที่แบบเราเหมาสนามนะพักก่อน
อย่างเงี้ยคือเราเหมาอ่ะ
เราเล่น ไอเค
มาครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะแข่งกันทั้งหมดสามเกมนะครับผมเรามาเริ่มกันที่เกมแรกกันเลย
เกมแรกทำอะไรอ่ะ
ดูครับผม
อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะหุย
เกมแรกครับจะมีกลวยทั้งหมดห้าอัน
อุ้ยมันยากไปเปล่า
ไม่ยากหรอกกติกาไม่มีอะไรเลย
แค่
แค่ผู้แข่งขันนะครับขับรถ drift ซิกแซกกลวย
โอ้
อ้วนเหี้ยอะไรวะ ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมต้องขับรถผ่านกลวยผ่านด่านนี้ไปให้ได้ห้ามชนแม้แต่เด็ดขาดถ้าคุณชน
ได้อยู่แล้วแหละ
ถ้าคุณชนคุณโดนตัดแพ้เลยในเกมนี้
ไม่ใช่ทีมผู้หญิงแน่นอน
เห็นอย่างนี้ผู้หญิงก็เก่งนะ
กรรมการ
อย่าขี้โม้นักเลย
เอาเลยครับ
อย่าขี้โม้นักเลย
ผมแม่นัก drift มือหนึ่ง
และใครที่ได้แต้มมากที่สุดในเกมนี้นะครับผมรับไปเลยเต็นท์
เฮ้ย
และคนที่แพ้ได้เสื่อ
ต้องได้เต็นท์อยู่แล้วค่ะ
ใช่เพราะว่าเต็นท์มันต้องแบบว่าเหมาะกับเขาใหญ่แล้วก็ภูเขานอนแบบสบายแบบนี้นะ
ชมวิวสวย
นอนแบบฟินๆน่ะ
อ่า
เมื่อผู้เข้าแข่งขันประจำที่แล้ว
ไปสู้ๆเว้ย
ไม่เล่น
ได้เวลา
ไป
สาม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โกงนะครับปรับแพ้นะครับปรับแพ้นะครับ
อย่าอย่าให้กรรมการ
ปรับแพ้นะครับ
อย่าให้กรรมการเห็นอีกรอบนะครับถ้ากรรมการ
ปรับแพ้นะครับ
ถ้าถ้าคุณจะโกงอย่างนี้นะครับผมตัดติดไปเลยนะผมให้ผู้ชายไปเลยนะเออ
ได้
ฟังกรรมการก่อนสิพร้อมกันสามสองหนึ่งไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้วครับ
ระวัง
เอาแล้วครับผม
เมลี่
เฮ้ย
เมลี่ระวัง เมลี่เร็วเร็วเมลี่เร็วสูงเร็วสูง เร็วค่ะเร็ว
ครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย
เมลี่
เฮ้ยโดน โดน
เร็ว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 
เมลี่
เร็วเร็ว
เมลี่มาดิเมลี่มาดิ
เฮ้ยถอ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 ย
เอาเร็วออกออก
ถอยถอย
เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นฝั่งผู้ชายบ้างนะครับผม
ไปเลยไปเลยพี่ออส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 
เฮ้ยเป็นโกงมันโกง มันโกง
กลัวพี่ออส
มาครับ ตอนนี้ฝ่ายหญิงนำหน้าไปแล้วครับ
เย้
ฝ่ายหญิงน่าจะชนะในเกมนี้นะครับผม
เป็นไงจิ๊บจี๊บบอกแล้วทุกคน
มึงอย่าลองของมึงอย่าลองของเออเดเม มึงอยา
จิ๊บจิ๊บ
มึงอยานะคะพี่
อะไรอ่ะ
เป็นยังไงอ่ะพี่
อะไรอ่ะโหโกงครับโกงโกงครับทีมนี้โกงครับทุกคนทีมนี้โกงโห
โอเคครับมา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 สรุป
การตัดสินค่ะ เมื่อกี้เราโกงอะไร ก็
ไม่มีครับ
เราลงปุ๊บเราก็เปลี่ยน
บริสุทธิ์
ตัวเองเล่นช้
กติกามีแค่ใครชนกลวยแพ้ซึ่งไม่มีฝั่งไหนชนกลวยเลยเท่ากับว่าฝ่ายหญิงได้ไปหนึ่งคะแนน
โกงชัดๆอันเนี้ย
ไม่เป็นไรครับยัง
ไม่คนเราเวลาแพ้ก็ต้องยอมรับตัวเองบ้างนะ
ไม่เป็นไรครับทุกคนยังมีอีกหลายเกมที่เราต้องไปลุ้นกัน
ไปค่ะ
ไป
ไอเค
เกมที่สองเรานะครับจะเป็นเกมรถ drift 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 drift
drift ยังไงอะ
drift ยังไง
drift ให้เข้าซองนี่สมมุติว่าผมผมเป็นคนคน drift ใช่ไหมผมก็ drift ปี๊ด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 ทุกคนต้องมาอยู่ตรงนี้เข้าใจไหม
อ่าขับให้มันตรงๆถูกไหมคะ
ใช่ให้มาอยู่ตรงนี้
แล้วถ้าแล้วถ้าไม่จอดอะครับ
ถ้าไม่จอดก็เริ่มใหม่ทุกคนมีโอกาสสองครั้งต่อหนึ่งคน
โคตรยาก
ทุกคน standby ที่รถครับฝ่ายชายฝ่ายหญิง standby ที่รถใครเริ่มก่อนรอบนี้ รอบนี้จะเป็นเอิร์นไดเม่เริ่มก่อนนะครับและเป็น ติงลี่ พร้อมครับทุกคนพร้อมสาม สอง
ทุกคนเชียร์เอิร์นด้วยนะ
หนึ่งเริ่ม
ไป
มาครับ
เฮ้ย drift drift เอ้ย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 ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เลยครับเลยเลยมาใหม่ครับคุณมีโอกาสแค่รอบเดียว
ไปเลย
ติงลี่ก็ยังไม่ได้ครับรอบแรก
รอบแรกยังไม่ได้ครับผม
มาพี่เอิญ
มาครับผมมาอันนี้รอบที่สองครับ
มารอบที่สองฮะ
ได้ไหมครับกรรมการเฮ้ยได้ครับผมได้ได้
ได้เหรอ
ได้อันนี้คือได้ถือว่าเราไม่ออกจากกรอบสี่เหลี่ยมนะครับผมนี่ถือว่าพอดีกรอบพอดีนะครับอันนี้อะไรเนี่ย
ตบมือตบมือตบมือ
สองคนครับ
ใช่แข่งอีกสองคน
อ่าต่อนะคะ
แต่ตอนนี้ฝ่ายหญิงทำหนึ่งแต้มนะครับผม
มาเมลี่เอาให้ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย
จริงโคตรยากโหไอ้แค่ดิฟรถมันจะไปยากอะไรวะ
ไปเลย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 ครับผมไม่มีจับเวลา
เมลี่อย่าลืม drift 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 drift
ดิฟมาแล้ว
เหยียบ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 
อุ้ย
โอ้โหมันแรงเกินไปมันแรงเกินไปทุกคนดูของแท้เขาทำยังไง
อ่ะ อีกรอบเลย
มาครับเหมยลี่ดิฟมาแล้ว ตั้งหลักกันใหม่นะครับ
ทำให้ได้นะเหมยลี่พี่เชื่อในตัว
เอากัน
โทษทีครับโทษทีครับ แต่ดิฟมาแล้วครับจังหวะนี้ ปึ๊บ
เบรกพอพอ
เฮ้ยได้แล้วฮะได้แล้ว
ได้ได้ได้
เข้ากรอบทั้งคู่เราจะมาวัดความเป๊ะกันดีกว่า
แต่อันนี้
มาดูฝั่งนี้ครับ
ไปดูดิ ดูค่ะขอโทษนะคะ
ไอ้อะไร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 อ่ะ
เฮ้ยอะไรอะไรครับ
อ๋อ
เฮ้ยผมปรับแพ้นะคุณกับฝั่งคุณไป
เฮ้ย อ่า
ไม่
ผมปรับผมแพ้
แพ้แพ้เลยครับกรรมการแพ้เลย
ปรับยังไม่ได้ครับเป็นการเตือนก่อน
ไม่คือกู
กรรมการไม่เด็ดขาดเลย
ก็ดูออกว่า
เรามาดู
กรรมการไม่เด็ดขาดเลยอ่ะ
มันไม่ตรง
เรามาดูความตรงของรถกันดีกว่านี่คือความตรงของรถในฝ่ายชายนะครับผม
อ่ะ
นี่
ตรงไหมฮะ
ก็คือประมาณเอียงประมาณสี่สิบห้าองศาแต่ฝ่ายหญิงนี่โอ้โหเก้าสิบองศาได้แล้วมั้งเนี่ย
อ่ะไม่ตรงครับมันไม่ตรงมันไม่ตรงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
แล้วยังไงฮะ
เกมนี้ฝ่ายชายได้คะแนนไป
เอ้
ยังยังครับเขาเรียกว่ารอบ Saturn Date ก็คือรอบชี้ชะตาชี้ขาดชี้เต็นชี้ตายของทุกคนประจำที่เลยครับอย่าอย่าพูดมากให้เสียเวลาประจำที่เลยครับคุณ
ไปน้องรัก ไปดิ
พี่เอิญ
คิว
กรรมการเคยกลัวที่ไหนอะครับกรรมการอะเคยกลัวที่ไหนอะ
พี่เอิญชนะอยู่แล้วทุกคน
คิว
กรรมการอะ
ทุกคนเชียร์ใครต้องเชียร์พี่เอิญอยู่
ประจำที่ครับ
ตอนนี้รอบตัดสินของเรานะเพราะว่าเราได้หนึ่งต่อห่นึ่งมา
แล้ว ใช
รอบตัดสินนะครับผม สามสองหนึ่งเริ่ม
ไป ไปเลย
ไป
ว่าแล้วมีท่ามีท่า
เฮ้ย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 
เดี๋ยวมึงได้คอยดูไอ้คิว
มีธงมีท่าทางคนนี้
เอิร์นไดเม่กำลังจะ drift แล้วนะครับ
อ้าวไม่ได้เปิดไฟ
drift แล้ว
รีบเลยพี่
มาช้าๆโอ้
ไม่ได้เอาอีกรอบอีกรอบรอมันยังไม่สวยพอน้อง
เฮ้ย เฮ้ยกรรมการ
เมื่อกี้สวยกว่าเมื่อกี้คุณเอิญสวยกว่านะครับผมให้โอกาสคุณอีกรอบหนึ่งไป
โอเค โอเคฮะโอเค
เดินสวยๆแล้ว
ก็ได้ครับร้อนก็ได้ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทีเนี้ยบอกเลยผมไม่เป็นสองรองใครหรอกนะผู้หญิงอ่ะผู้ชายแพ้ผู้หญิงได้ไงวะ
โอ้ยโอ้ย
ผู้ชายแพ้ผู้หญิงได้ไงวะ
โอ้โห เรามาตัดสินกันที่รอบนี้นะครับ
เรามาดูค่ะทุกคน
โคตรเป๊ะครับ
เฮ้ยถอยถอยถอย
เป๊ะนะ รอดูรอดูของของคนที่
ว้ายไม่ตรงแถมแถมเกินขอบด้วยว้า
คืออะไรอะคืออะไรอะ คืออะไรอะคืออะไรอะ
ย
คืออะไรอะ
ตาม
อะไรวะ
ขอโทษนะ
ไม่ได้ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่
ทุกคนเมื่อกี้มันมาโคตรดีเลยแต่แบบว่า
เห็นเลยนะครับ
มันไหลอ่ะ
ฝ่ายหญิงชนะ
ผู้หญิงทุกวันนี้มันไม่แพ้ชายไทยแล้วนะคะทุกคน
คน
ผู้หญิงทุกวันนี้สามารถทำอะไรได้ทุกอย่างแล้ว
ใช่
ฝ่าย
เราจะไม่ยอมแพ้
ฝ่ายหญิงนำไปแล้วสองคะแนนนะครับผมทุกคนเย้เดี๋ยวไปเจอเกมต่อไปเลยไป
ไอเค
ผู้ชนะได้เลือกรางวัลณบัดนี้
เต้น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 
สุดท้ายเราก็นอนเขาใหญ่เพราะเต็นท์จริงๆนะน้องเหมยลี่เลือกเลือกโซนไหนดีแบบ
ดีใจอ่ะ อุ้ยใช่ใกล้ๆชมเขาเลยพี่เห็นวิวสวย
กฎของคนอ่ะ
เอ้ยโอ้ ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
กฎของคนแพ้ก็ได้เลือกเต็นท์ไปนะครับเอ้ย
ทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
ๆคนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ
เออนี่เรามีเต็นท์เวลายุงกัดหรืองูอะไรเข้ามาเนาะ
ใช่ ป้องกันเรา
ถึงเวลาแล้ว
แต่เสือปูนอนง่ายนะ
โอ้สบายสบายครับ
ปูนอนง่ายยังไงอันนี้เราก็ปูนอนได้ทุกอย่างได้เหมือนกัน
เอ้ย
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ของใครของมัน
ถามจริงไม่มีหมอนให้เหรอมีแค่เสื่ออย่างเดียวเหรอ
เออเสือเต็นท์เนี่ยนะ
อ่ะ
เฮ้ยแต่อันนี้แบบว่าอยู่ในนี้ไม่หนาวนะ
อันนี้คืออย่างนี้ใช่ไหมเวลาหนาวหนาวอ่ะ
นอนกอดกันนั่นแหละดีแล้วนอนแบบนั้นแหละเออน่ารักน่ารัก
น่ารักอ่ะ
เอางี้จริงดิ
ใส่คิมิโนโตะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
สาวากิ
เดี๋ยวไมลี่ไมลี่อย่ารอช้า
กลางเหรอ ไอเค
และเกมสุดท้ายของเราในวันนี้ใครถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นชนะเฮ้ย
ทีมหญิงอ่ะบอกเลยเกมเนี้ยผมชนะแน่นอน
เฮ้ย
โอ
เหร้อ
ลมปากทุกคน
เฮ้ยได้ยินได้ยินได้ยินนะเบลนะว่าชนะได้อะไรนะ
รู้สึกเหนื่อย
ฮะ
ได้ยินนะเบลอ่ะ
ได้อะไรอ่ะ
ชนะ
โอ้ย
ได้อะไร
ได้อะไรนะ
ได้อาหารสุดหรู
เฮ้ยอยากกิน
แต่ถ้าคนแพ้ก็กินมาม่านะคะพี่
กินมาม่ามาม่ามาม่าห่อธรรมดาครับ
แน่นอนว่าเราต้องได้กินของหรูอยู่แล้วค่ะ
เออ เนาะเหมือน
เขาเรียกว่าอ่อยให้ไงก็เลยอยากกินของดี
อ่าเดี๋ยวลองดู
ดูกันว่าจะเป็นบุฟเฟ่หรือจะเป็นอะไร
คือตอนนี้รู้สึกเวียนหัวแล้วพูดเยอะอะพูดเยอะรู้สึกเวียนหัวแล้ว
เออ เฮ้ยเป็นหวัดเหรอ
เออ
ใช้อันนี้หน่อยไหม
ทำไมอ่ะ
Peppermint Field Back Hair Inhaler
โอ้ย
โอ้ย
บรรเทาอาการหวัดและคัดจมูก
อุ้ย
เฮ้
ปฏิทุ
ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ลองลองดูแล้ว
เฮ้ยทีมหญิง
อ่ะ
เวียนหัว
โอ๊ยปวดหัววิเวียนศีรษะมาก
วิงเวียนศีรษะ
อุ้ยดู
เอาอันนี้ไป Peppermint Field Inhaler
อะไรอ่ะ แก
บรรเทาอาการคัดจมูกและวิงเวียนศีรษะ
อันนี้เวลาปวดหัวพี่อ่ะดมบ่อยมากตอนพี่นั่งเรือนั่งรถอย่างเงี้ย
อุ้ย
ดมเลย
พี่ก็แกะดมแล้ว
ดมเลย
มาพี่อยากดมละ
ก็แบบพี่ชื่นใจมาก
ดมเลย
อุ้ยเป็นไงคะ
เฮ้ย
เป็นไงดีขึ้นไหมเธอ
โอ้ยสดชื่นจริง
โอ้ยให้กรรมการดมบ้างเฮ้ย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 
เพราะว่าเฮ้ย ใจเย็นเฮ้ย
เฮ้ยใช่เหรอ
ตอนนี้คือกลิ่นหอมกลิ่นหอมยาดมโชยอันนี้
อุ้ยหอมถึงนี่เลยอ่ะ
มันหอมอันนี้กลิ่นคัด
หอมจริง
ไหนลองดมดิ
จมูกใช่ไหม
มันสดชื่นจริงสดชื่นจริง
เออ
ดีเลย
โอ้โหกรรมการดีเลย
หอมจริง
ไหนลองไหนลอง
สดชื่นจริงแบบ
ไหนลองลองลอง
หอมสดชื่นใจ
ของขึ้นเลยฮะคือตัวสั่นแล้วมือไม้มาหมดเลยอ่ะ เนี่ยครับเห็นไหมฮะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้ผีเข้าแล้ว
อะไรเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเอิญขอดมนี่นะคะเปปเปอร์มินต์
Fail
เฟรล
Inhaler
โอ้หอมอ่ะเป็นไงหอมแบบอ่อนๆแล้วก็อันเนี้ยแก้เวียนหัวได้ดีมากๆแล้วก็ตอนไหนที่เอิญปวดหัว
จริงหอมจริงหอมจริง อุ้ย พร้อมแล้วฮะกรรมการครับผมพร้อมนะฮะ
ไม่ไม่ให้กรรมการดมด้วยกรรมการก็ปวดหัวกับพวกเองสองคนเนี่ย
นี่นี่ นี่ปวดหัวใส่น้ำได้
นี่
อ่าอ่าอ่า
เฮ้
หยอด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 
นี่จ้า
ยโคตรเลิศโคตรปัง
นี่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 
แล้วก็เอามาแต้มจนจมูก
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะเข้าขนาดนี้แล้ว
ถูกต้อง
กรุณาเข้าค่ะสปอนเซอร์เข้าขนาดนี้
เข้าเลยครับเข้า
หอมดมแล้วสดชื่นค่ะ ดมแล้วฟินอย่างนี้
ชื่นใจ
ไอเค
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วขอให้นักแข่งขึ้นรถของตัวเองเลยครับ อ่า
ผมอ่ะไม่เป็นสองรองใครหรอก
อย่าลืมเปิดอย่าลืมเปิดครับผมเข้าที่ ระวัง ระวัง
ไปยัง
ระวั
ไปยัง
งไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกงโกง
แล้วฝ่ายหญิงนำไปก่อนแล้วครับจังหวะนี้
โอ้มันโกงอ่ะมันโกงนี่หว่า
สู้พี่เอิร์น
รักอันนี้ เฮ้ยมันไปเร็วจังวะ มาโคตรเร็วเลย เฮ้ยมาเด้มาเด้เฮ้ย
อย่าอย่า
เฮ้ยลูกบอลลูกใหญ่เฮ้ย
รีบเลยรีบเลย
มาครับผม มา
โอ้ แพ้ได้ไงวะ แพ้ได้ไงอ่ะ ไม่ไม่ใช่อะไรคือ รถดิฟ แต่คือแม่ไม่ดิฟเลย
รีบครับ
ดิฟอะไร โอ้
รีบอย่างเงี้ย
มันไม่ดิฟเลย จานจานมันไม่ดิฟ
ไอเค
เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผมไม่เห็นพวกคุณสองคนดิฟเลย
เฮ้ยผมผมดิฟครับแต่คนที่เขาไม่ดิฟ
อันนี้มัน อันนี้มันรถดิฟนะเว้ยไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราแข่งกันใหม่ให้ผู้ชมทุกคน
เราก็ดิฟ
โอ้โหเมื่อกี้ดิฟเวียนหัวมากเลยอ่ะ
ได้ชมได้เห็นเอิร์นไดเม่คิวไดเม่ดิฟกันนะ
เมื่อเมื่อกี้ผมดิฟแล้วเวียนหัวมากแต่ผมดมยาดมปุ๊บโอ้โหผมสดชื่นเลย
จริงเหรอ
เราก็ดมยาดมแล้วสดชื่นเหมือนกัน
โอ้โห ไปอย่าพูดพร่ำนำเพลงทุกคนเริ่มเข้าที่ระวัง ไป ไป
ไป
มาครับ
โอ้ไปก่อนอีกแล้วรถมันแรงหรือไงวะ
แล้วฝ่ายเอิร์นไดเม่ออกตัว
แล้วทำไมเร็วช้าๆต่อ
อ้าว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  อ้าว ยังไปได้อยู่ครับน้อง
สวัสดีครับ
เอาเด้เอ้ยไปก่อนได้ไงวะ
โอเคอยู่ใช่ไหม หงายหลังพอดีเจ็บไหม เจ็บเป้า ลุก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 ได้ไหมเที่ยหงายหลังเลยไม่รู้ว่ากล้องจับได้ไหม
ไม่
ไม่ทันเลยใช่ไหม โอ้โหคิวเจ็บเป้า รถไหลอย่างแรงมันคว่ำเลยเมื่อกี้รถแบบหงายท้องเลยอะ เจ็บปะ ขอโทษขอโทษ มันมันเกิดช็อตจากเอิญพอดีเพราะว่าแบบเอิญกับเอิญ drift พอดีแล้วทีนี้คิวก็ drift แล้วทีนี้มันมันเหมือน drift พร้อมกันทั้งสองคนทุกคนมันก็เลยแบบตัดเลย
พี่ผม
ต้องยาดมเปปเปอร์มินต์
อ๋อ
วืดหายเลย
ชื่นใจ
สดชื่นเลย สดชื่นเลยเปปเปอร์มินต์
เลอะเลยอ่ะ
โอ้ยอายไป
โอ้ยทำไมเนาะ
สูตรเปื่อน
เลือดออกไหมเนี่ย
ไม่
อุ้ย
แต่จะเคสอยู่นั่นน่ะ
เจ็บไหมเนี่ย
โอ้ทุบดิ เดี๋ยวช้ำหรอก เจ็บขา
เจ็บเลยอ่ะทุกคน
เจ็บขาไอ้นี่มันทับ
ขับรถจริงเหรอไหวปะ
เฮ้ย หา
พักไหม
ทับจริงตรงเนี้ย มันทับเลยปักเลย
ไป
เขาเห็นอยู่เขาเห็นเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ย นัก นักแข่งเป็นอะไรนักแข่งครับ
โอ้โห
นักแข่ง
คุณโอเคไหม
นักแข่งความฮะ
นักแข่งรู้ไหมว่ารถหงายท้องเลยอะ
เอาดี
นักแข่งความฮะ
คือ
มันไอมันดิฟไง
คือกรรมการรอที่เส้นชัยใช่ไหมก็เมื่อไหร่ไอ้นักแข่งสองคนแม่งจะมากันวะเออสรุป
โอ้ นักแข่งนักแข่งความ
เอ้า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโทรเรียกรถพยาบาลก่อนนะ
ชิวชิวความนิดหน่อย
ไม่ทุกคนมันดิฟมันดิฟตอนที่เอิญดิฟด้วยไงมันก็เลยชนกัน
ดูดิเสื้อเปื้อนเลย
เสื้อเปื้อนไม่เท่าไหร่นะแต่กระดูกกระเดี่ยว
โอ้
นี่ไม่มีไม่มี
อุ้ยเออเหมือนเลือดเลย
ไม่มีเลือดไม่มีเลือด
ไม่มีเลือดครับไม่มีเลือดครับ
ไม่ได้แรงมันลงพอดีดีแล้วที่มันลงตรงเนี้ยอ๋อ
ช้ำเลยอ่ะเขียวเลย
ช้ำเลยอะแต่มันก็ไม่มากเท่าไหร่
โอ้โห ม่วงเลยเนี่ย
เออ คือคือเราคว่ำใช่ป่ะแล้วอันเนี้ยมันหล่นทับใส่ขา
มันหงายเอิญเห็นเลยเอิญเห็น
มันหล่นใส่ขาพอดีแบบว่าเอิร์นดิฟไงแล้วมันมันเบรกพอดีก็เลยต้องหักออกไม่งั้นถ้าไม่หักก็ชนเลย
ก็ตามคลิปนี้
นักรบย่อมมีบาดแผล
ต่อได้ใช่ไหมเธอ
ไปครับนักแข่งขันทั้งสองคนยังไหวไหมครับ
เฮ้ย เฮ้ย เปเปอร์มินกู
อยู่นี่อยู่นี่เก็บให้
โอ้โหขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมอันเนี้ย
พร้อมแล้วกรรมการผมผมพร้อมฮะ
โอ้โห พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
มันก็มันก็ดมชื่นใจนะแล้วมันก็แก้หวัดไอตัวเนี้
ไปต่อครับ
ไปครับทุกคน
ย ไอเค
ผู้เข้าแข่งขันเข้าที่ เตรียมตัว ระวังไป ยังไงฮะ ยังไงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โห
โอ้
ขอแสดงความยินดีกับเอิร์นไดเม่ด้วยนะครับ
เป็นไงล่ะน้อง
ตัวที่อะไรวะ
ผมยอมแพ้ฮะผมเจ็บ
เดี๋ยวเรามีแข่งกันอีกหนึ่งเกมนะครับผม
ๆต้องดิฟด้วยนะ
เป็นเกมชายหญิงอีกคู่หนึ่งเกม
ไอเค
มาที่คู่ตัดสินของเราในค่ำคืนนี้กันนะครับทุกคนนักกีฬาเข้าที่
พี่ชนะแล้ว มา วู้
สาม
วู้
สอง
วู้
หนึ่ง
ระวังไว้เลย
ไป
น้องไม่ดิบเลยเหรอ
อะไรนะ
ไม่ดิบเลยดิ
จริงเหรอ
เออ ไปแล้วฮะน้องติงแซงแล้วครับ เฮ้ยติงแซงแล้วครับ จังหวะนี้ติงแซง เฮ้ยเฮ้ย
ที่เดียวกันเลย
แม่งที่เดียวกันเลยอ่ะ
เตรียมตัวแน่ จะเป็นเหมยลี่หรือใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยติงชนะเว้ย
ไอเค
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณสถานที่สวยๆงามเซียงเพียวปั๊มแทร็กเขาใหญ่นะครับผมเย้
ไม่ที่สวยมากขอนอนแถวนี้ได้ปะ
เออสวยจริง
เออ
เออ
ทุกคนอันนี้เรื่องจริง
คือแบบว่าไม่
คือผมพร้อมนอนจริง
บรรยากาศมันดีจริงเว้ยแบบมัน่โคตรดีอ่ะแต่หันไปเนี่ยคือเจอเขา
ใช เห็นดิภูเขาใช
แบ่บแบบน่าพักผ่อนมาก
สบายตามาก
ไม่แล้วสนามเขาสะอาดเนาะ
จริง
ใช่ใช่
สะอาดมาก
เออรู้สึกว่ามันสะอาด
สะอาด
ครับ
แต่ที่ไอ้ที่ความปลอดภัยอ่ะคือปลอดภัยมากนะแต่คือผมห้าวเองไม่มีอะไรเลยห้าวเอง
มาก ใช่ มี
เขามีอันนี้ให้นะแล้วก็เขามีสนับเข่าให้มีทุกอย่างให้
safety ค่ะ ใช
แต่ผมไม่เป็นไรนะขนาดความขนาดนี้ไม่เป็นไรเลย
หมดเลย โอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เดี๋ยวเราไปกินอาหารสุดหรูดีกว่าเนาะ
โอเค
เย้ ขอขอบคุณเซียงเพียวปั๊มแทร็กเขาใหญ่และข้อปฏิบัติการใช้งาน
คุณติดตามจะสองล้านแล้วนะ ทำไมไม่กดอีกถ้าไม่กดนะจะบุกถึงหน้าบ้านเลย